อ่ะคุณผู้ชมค่ะไปต่อที่ข่าวต่อไปเลยนี่สำหรับสาวสวยคนนี้พิกเล็ตนะคะ เธอคบหาดูใจกับหนุ่มที่ชื่อวิคเตอร์เนี่ยมาประมาณ ห้า ปีแล้วนะคะทีนี้ก็เลยมีคนตั้งคำถามว่า
ค่ะ
เอ๊ะ ถ้าเขามาเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานเนี่ยพิกเล็ตจะ say yes หรือเปล่าอ่ะเราไปฟังคำตอบนี้จากสาวพิกเล็ตค่ะ
ใช่ใช่เออแต่ว่าที่ติดโควิด แต่ว่าอาการตอนแรกเลยเนี่ยคือเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจว่าเฮ้ยเขาเป็นโควิดหรือเปล่านะอะไรเงี้ยแต่อาการเริ่มต้นที่เขาบอกหนูก็คือเขารู้สึกว่าเออเหมือนล้าเพลียอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เอ้ยเขาเป็นหรือเปล่านะอะไรเงี้ยหนูบอกโอ๊ยไม่หรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยตรวจเขาไม่ได้เป็นอะไรมากเลย คุณหมอบอกว่าให้อยู่ที่ห้องได้แล้วก็กักตัวปกติได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่มีอาการอะไรเลย เราก็เลยอดเจอกันค่ะ ถ้าพร้อมก็คง happy มากๆด้วยกันทั้งคู่จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแอบลุ้นเซอร์ไพรส์จากเขาไหม
โอ้โห คุกเข่าขอแต่งงาน หนูบอกเขาแล้วว่ายังไงต้องเซอร์ไพรส์นะว่าหนูไม่เอาไม่เซอร์ไพรส์หนูต้องเซอร์ไพรส์แล้วหนูต้องสวยด้วยนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> จริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่หนูคุยเล่นกันมาตลอดอยู่แล้ว หนูไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าต้องอุ้ย เราพูดไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเราสนิทกันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็คุยตลอดว่า เอ้ย ชอบแบบไหนมีลูกแบบไหนแบบคิดว่ายังไง ถ้าพี่มีลูกเป็นยังไงอยากให้ชื่ออะไรคือแต่ว่าเราไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นมันเป็นการคุยที่เหมือนแบบ อยากรู้ทัศนคติกันสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยพี่วิกหนูไม่รู้มาก่อนเขาเป็นยังไงนะ แต่ว่า เหมือน เออก็เหมือนแบบ เขา เขาหวานกับหนูมาก
Say yes แน่นอนแต่บอกว่าอย่ามาเซอร์ไพรส์ตอนหน้าสดนะ
อืม
ขอให้แบบ มีกึ่งเตรียมกึ่งเซอร์ไพรส์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยน้องเข้าใจ
เออ
moment แบบสาวๆ เพราะว่าการขอแต่งงานมันก็แบบว่าครั้งเดียวในชีวิตไงมันก็ต้องดีที่สุดนะคะ
จริง อืม
อ่ะยังไงก็เดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะคะ ว่าน่าจะเร็วๆนี้หรือเปล่านะคะ เพราะว่า ห้า ปีแล้วนะนะคะ
ค่ะ
ถ้ามีการคุกเข่าขอแต่งงานกันจริงๆนะคะ เดี๋ยวใส่สีตีข่าวก็จะนำมาอัปเดตค่ะ
ใช่ค่ะ